สายพันธุ์เอกันค่ะ ติดกันทั้งบ้านเรียบร้อยเลยค่ะ
เป็นกันหมดทุกคนเลย
เว้นคนนี้กับคนนี้ค่ะ ใช่ วันนี้ที่พี่ออมไม่มาก็ป่วย
อันนี้เริ่มต้นจากใครก่อนฮะ
เริ่มจากอะไรอะ
อะไร
อะไรอะ
เอาก็เด็กโซเชียล ก็เด็กโซเชียล
เริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เอ้ยออก้าหลังๆเลย
อ๋อใครก่อนว่าเดี๋ยว
เอาเกตติดเพื่อนก่อนเอาเกตแล้วก็ออกกูดแล้ว
อ๋อ เกตเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เกตไม่ได้เป็น
เกตเป็นหวัด
เออเอา
เดี๋ยว
เกตเป็นหวัดเอา
แม่
เออลืม
แล้วสรุปคือได้เป็นจริงไหม
โอ้
จริง
ตาย
แม่อันนี้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
สัมภาษณ์กันงงๆแล้ว
อ๋อก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เห็นป่ะ
เกไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่
ก็ตอนนั้นไง
เขาไม่ได้เป็นเกอย่าให้แม่งงดิ
พอเถอะเลิกสัมภาษณ์เถอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ใช่ใช่คนเนี้ยเขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้สูงแบบ40ประมาณวันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยแบบนั้นขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิต
แล้วคือต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู
พ่อกูทำมันรู้สึกยังไง
ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไงติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจากทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลังก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลยฮะ
ค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ฉีดวัคซีนไปหมดแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ฉีดแล้ว
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่ใช่ฉีดหมดทุกอย่าง
ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วยพอดีปิดเทอมก็เที่ยวกันสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุด
พอสแกนแล้วเป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ก็
ตอนนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
<laughs>
อาการเป็นยังไง
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่
ครั้งแรกของออกูส
ป่วยและชักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักนี่คือเขาคนแรกเลยค่ะ
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่เราตกใจหรือว่าเรามันเป็นสิ่งที่
เป็นไง
โอ้
ใหม่
ตกใจเลยค่ะเพราะเขาชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเห็นเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้วแล้วเห็นพร้อมกันเลยดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมติว่า
ออกูด ตอนออกูดชักมันรู้สึกยังไงอะไม่ได้รู้
มาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นว่าน้องชัก จะแบบ
ใช่ใช่ค่ะคือถ้ามันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชักแล้ว
ก็ ขึ้นสมอง
แล้วหายแล้วคือแล้วไม่แล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ยอันตรายจะมีค่ะมันจะมีตามมาใช่
แล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองไง พวกมัน
ใช่
เชื้อ
เด็กๆกับบางที
ใช่
เด็กแบบ ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ยอย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเองอันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม
มันปลอดภัยสุดฮะ
อย่างนี้พอชักแล้วถ้ามาไม่ถึงมือหมอหมอแบบว่าอาการจะเป็นขั้นไหนอะไรยังไงครับ
ขึ้นสมองไง
แต่ก
ใช่ไหมขึ้น็ชักขึ้นสมองอ่ะ
ใช่แต่ว่าอย่างของออกู๊ดอะชักแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยคุณหมออยู่ใกล้มือหมอก็เลยขอสแกนสมอง
อืม
แต่เขาบอกว่าดีแล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิดบางทีปล่อยไว้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อันนี้เรียกว่ามีภูมิกันทั้งบ้านแล้ว
ถูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลายคุ้มแล้วนะพุทธโอเคไหมครับเราโอเค
ใช่
โอเคไหมครับ
ยัง
เออโอเค
ไม่น่าจะโอเค
โอเคครับ
เราโอเค
แต่คนที่ยังตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่เป็น
เหลือคนนี้
ก็เหลือออเกรสที่ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็นค่ะ
โอ
อ่า
เพราะ
เคเป็นหวัดแล้ว
แล้วมันคนละโลกกันลูก
ออเกรสเขาแข็งแรงแข็งแรงสุดๆ
อ่า ก็น่าจะแข็งแรงอยู่แต่
ส่วนมากคนแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ออเกสอยากเป็นไหมลูก
เออ
อยากเป็นไหมคะ
เอาเหลือคนเดียวในบ้านทำไมอ่ะ
เอาเก
ไม่อยากเป็นออเกรสไม่อยากเป็น
เดี๋ยวมันตก อุ้ยแต่เขาผอมลงแก้มลดยุบแล้วนะ
ผอมลงค่ะตามวัยค่ะ
เขาอดนมไง ตอนนี้เขาอดนม
อยากยืนตรงนี้เกขยับไปหาพี่พุทธ
แล้วก็เล่น
ไม่
เล่นเล่นวันเวด้วยใช่ไหม
ไม่นะไม่นะ
นะ
เกเล่น
ไม่นะ อย่านะ
หรือว่าเราจะสวยขึ้น
เออพี่
เราเป็น
อ๋อ
กล้าอยาก
สาวขึ้น
ก็อยากยืนอ่ะ
ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็เป็นธรรมดาค่ะหยุดนมเพื่อไม่ให้กินนมกลางคืนแล้วฟันผุ
เออ
เพราะว่ากินนมแล้วไม่แปรงฟันแล้วกินทีประมาณเป็นแกลลอนมันไม่ควรเกิด
เออ
ไม่ควรเกิดกับเด็ก
ใช่เออตกลงกินนมเป็นแกลลอนไหมคะ
ไม่ค่อยได้กินเลยค่ะพี่ช่วงนี้
<laughs>
อย่างช่วงแรกๆที่งดน้องมีแบบว่า
งองแงไหม
ไม่ค่ะเรามีทริคเลยค่ะเพราะว่าเขาโดนถอนฟันเลยค่ะ พอถอนฟันปวดเองเจ็บเองเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่กินนมตอนกลางคืนอีกแล้ว
เออ แล้วออก
ก็เลยได้ร่างนี้มา
แต่ออเกสเก่งนะถอนฟันเองได้ด้วยใช่ไหมคะ นี่
นี
เป็นไง่
ก็แต่ฟันสวย
ไงล่ะ
ล่ะ
นะ
ฟันถอนเองทุกซี่นะคนเนี้ย
เจ๋งอ่ะ
เก
สุดยอดเลยเก่ง
ดึง ดึง
ดูเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบ้านเลยหรือเปล่าพี่
เก่งคนนี้เก่ง อะไรนะ
หมายถึงความแข็งแกร่งที่สุดในบ้านเลย
ความแข็งแกร่งใช่ไหมออก
หรือว่าตอนนี้ลดลงแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่มีพละกำลัง
คือใช่เขาอาจจะเป็นตอนนั้นเขาเนื้อเยอะไง
อ่า
เขาตกบันไดตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยไม่เจ็บตัวจะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยอะ เออเหมือนออก้าเหมือนกันออก้าก็จะเนื้อเยอะกระดูกเยอะเวลาตกอะไรเงี้ยจะโอกาสจะเจ็บยากใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะผอมลงแล้วเนาะใช่ไหมเกส
อ่า สวยขึ้น
ใช่ไหม ยิ้มให้พี่ดูหน่อยเร็ว
สวยแล้วไหนๆยิ้มยิ้มสวยๆ
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมนะไหนดูฟันดิดูฟันที่
ยิ้มไหนโชว์ฟันดิ
ดูฟันดิ
ถอนเองแง่
เออมองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็น
อ่ะส่วนอีกคนนึง
พี่ก้าอ่ะ
ก็ขออยู่
การแข่ง
อ่ะมา
เออออก้ายืน
กีฬาของเขาเราต้องระมัดระวังแค่ไหนเพราะว่า ยิ่งแข่งเยอะก็ยิ่งมีอุบัติเหตุเยอะตรงนี้พ่อแม่เราคุยกันมากแค่ไหนว่าน้องกลัวน้อง
ขอ
เออคือจริงๆแล้วเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมัน
เกสเธอมา เกสมาไหม
ในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะเวลาแข่งเนี่ยเขาก็ต้องสุดกันทุกคนนักแข่งต้องสุดกันทุกคนเพราะฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุมีโอกาสที่เกิดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะฝึกซ้อมมาได้ดีแค่ไหน
แม่อุ้มไหวเหรอ ไหวไหม
ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าตารางซ้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือนออก้าก็ต้องเป็นตัวแทน
ทำตัว
นักกีฬากรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาติ
อืม
นะฮะที่กำลังจะเริ่มนี้ตอนนี้ก็เริ่มใช่ไหมเริ่มยังครับ
ยังครับ
เอ้า
เอ้า <laughs> เฮ้ยตอบให้ตรงกันหน่อยดิเพื่อนโอ้โห
เอ้า
ฮะ อันนี้แข่งที่จังหวัด อะไรนะ
สู่สมนครอะไรวะนครสวรรค์
นครสวรรค์นะกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้จะจัดที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะเดี๋ยวชาวนครสวรรค์เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะครับ
พร้อมครับ
ซ้อมยังครับ แล้วซ้อมยังครับ
ยัง
อย่าเท้าเอวอย่าเท้าเอวอย่าเท้าเอวมองนี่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 
จริงๆเราระวังเรื่องอุบัติเหตุยังไงบ้างก้า เวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ระวัง
กลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัว
กลัวไหมกลัวไหมเพราะว่าแต่ละ
มองนี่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 
กลัวไหม
เกณฑ์ไม่ไหวแล้ว
มองนี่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  มองนี่
ไม่ถามไม่ได้มา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ก็ดูดิหน้าเล็กลงไปดิหน้าเล็กลงเห็นป่ะ
อ๋อ
หน้าเปลี่ยน
ตามวัยด้วยแหละค่ะ
แล้วออก้าตอนนี้ออก้าหน้าเปลี่ยนไหม ไม่แล้วหล่อขึ้นป่ะครับ
มีแฟนแน่เลยถ้าหล่อขึ้น มีแฟนแน่เลย
ไม่มี
ตามมา
เอาครับ
มีข้อตกลงไหมฮะกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารอบนี้ชนะแล้วจะได้อะไร
เกมรอบนี้จะเอาอะไร
พูดเลย
บอกไว้ก่อนเร็วเดี๋ยวพี่
ใน YouTube คุณพ่อไม่สามารถลืมได้
ออก้าจะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
โอ้ยเดี๋ยว
ขอแต่ละอย่าง
ไม่อนุญาตหรอแม่
นี่ทีหลังเนี่ยทีหลังขอทางนี้ดิการกีฬาแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอัดฉีดออก้าหน่อยนะครับ ช่วยอัดฉีดออก้าเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆได้ไหมครับอย่างเงี้ยนะบอกเขาไป
support เองทุกอย่าง
ส่วนมากก็สปอนเซอร์ครับอย่าง King Power อย่างสปอนเซอร์ที่น่ารักหลายๆอันก็เขาก็มาช่วยกัน นะฮะก็ออก้าก็สามารถแข่งแล้วก็มีเงินเก็บ ในธนาคารได้อะไรจากการแข่งขันนะครับก็ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวก็รอเงินอัดฉีดจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
โอเค
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร1 2 3 อย่าแบดแซดอย่าบ่อยเอาใหม่
1 2 3
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ลองได้ไหมเราลองได้ไหม
เอ้า3 4 3 4ส่งยังแบดแซดยังบ่อย เอาใหม่1 2 3ส่งยัง พอแล้วครับ ครับเด็กๆขอบคุณครับ
น่าเปลี่ยนจริงๆ
แบตหมดแล้ว
เอากูสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับ
เอากันสวัสดี
สวัสดีใหม่พี่ยังไม่เห็นสวัสดีครับ สวัสดีใหม่ คนอื่นยกไม่ได้นะมีคนเดียวที่ยกได้จ้าขอบคุณมากครับ
โอเค
มา